สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ผมตุกพี่ลมนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมา ทำความเข้าใจนะ มีหลายท่านถามว่า ตัวระบบ Ox Cash เนี่ยนะครับ เราเปิดกระเป๋าหรือว่าเปิด ID ของตัวเองเนี่ยนะครับ ได้กี่ ID นะครับ ได้กี่ ID แต่อันนี้คือเพื่อนๆฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง โอเคไหม เราเลือกลงทุนในจุดที่เราลงทุนได้นะครับ เดี๋ยวจะมีหลายท่านมาเฮ้ยเนี่ยชวนลงทุน มันเสี่ยงนะ มันหลอกนะ วันนี้เนี่ยเราให้เพื่อนๆเห็นภาพ ส่วนจะลงทุนหรือไม่นั้น เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจ ไม่มีใครบังคับเราได้นะ ใช่ไหมครับ ผมอย่างผมเนี่ยผมก็แค่มาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินนะ แต่มันจะทำเงินได้ให้กับเราไหม อันนี้ไม่รู้ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะการทำงานที่ไม่เหมือนกันอย่างผมเวลาผมทำอะไรผมก็คือทำนะครับ ก็ทำมีอะไรก็สอน แต่หลาย ๆ ท่านไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้ทำอยากให้เป็น พอไม่ทำไม่เป็นก็ไม่มีรายได้ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับทำเช้าชามเย็นชามเงี้ยครับ มันไม่มีผลลัพธ์อ่ะมันเป็นเรื่องปกตินะ บนโลกใบนี้มันต้องทำอะไรเราก็ต้องจริงจัง เราก็ต้องแสดงตัวตนถูกต้องไหม นะครับอ่ะทีนี้เรามาทำความก่อนจะไปรู้ว่าเปิดได้กี่ ID หรือกี่กระเป๋าเนี่ยนะครับ อยากให้มาทำความรู้จักกับในส่วนของ Ox Cash ก่อน นะครับ อันนี้คือ ID ของผมเนาะ ตอนนี้ผมก็มีกระเป๋าอยู่ประมาณ 4 กระเป๋า นะครับ อันนี้ที่เปิดไว้แล้วก็ทำรายได้นะครับ ก็ 10 กว่าวันเนาะ 10 กว่าวันก็ประมาณ 12,380 TRX ถ้าเป็นเงินบาทก็ ประมาณเอา 2 คูณก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 25,000 อ่ะ ประมาณนั้น 10 กว่าวันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ กับรายได้เท่านี้ กับรายได้เท่านี้นะครับ ทีนี้อยากให้เพื่อนๆมาดูอีก ในส่วนของตัว Ox Cash เนี่ยมันเป็นระบบ Affiliate Marketing เป็น Affiliate นะครับ ก็คือเวลาใครจะสมัครเนี่ยต้องสมัครผ่านลิงก์ผู้แนะนำเท่านั้นเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นลิงก์ของผม พอผมสมัครมาซื้อ สมัครและแพ็กเกจ200 มานะครับ ก็เราก็จะได้ลิงก์แบบนี้มา แล้วก็เอาไปส่งต่อ ส่วนเรื่องของวิธีการสมัครต่างๆเนี่ยไปเรียนรู้ในกลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวเรามีกลุ่มปิดสอน ท่านที่สมัครเข้ามาเราก็มีกลุ่มปิดสอน โอเคไหมนะครับ ทีนี้เราอยากให้มาทำความรู้จักเพิ่มเติมคือ ในส่วนของ Ox Cash เนี่ยมันเป็น Smart Contract มันเป็นระบบ Smart Contract นะครับ อยู่ในบล็อกเชนเดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลตรงนี้ อยู่ในบล็อกเชนนะครับ ในสกุลของทอนนะครับ อยู่ในกลุ่มของทอนไม่ใช่สกุลของทอน อยู่ในกลุ่มของทอนนะครับ ซึ่ง พอเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้เนี่ยเราเข้ามาคลิกเนี่ยเข้ามาตรวจสอบได้ ทีนี้เราจะเข้ามาตรวจสอบยังไง ก็ในระบบของเขาเนี่ย นะครับ ในระบบของเขาเนี่ย ถ้าเราพิมพ์คำว่า oxcash ลงไป oxcash.co ไม่ใช่ ox พิมพ์คำว่า http:/ แล้วก็ ox จุด CASH เนี่ยนะครับแล้วก็ enter มันก็จะมีระบบหน้าตาขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยนะครับเราก็กดตรงล็อกอินได้เห็นไหมกดตรงล็อกอินเนี่ยนะครับพอเรากดตรงล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้ใส่ตัวเลขสมมติเราอยากดูเบอร์หนึ่ง เฮ้ยเบอร์หนึ่งเขามีรายได้เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยเราก็กดเข้าไปดูนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับนะเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หนึ่งนะ รายได้เขาสูงมากนะเรายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย Ox Cash มันเปิดมาได้ไม่นานเองนะเนี่ยนะครับรายได้ของเขา 2,489,280 TRX ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณเท่าไหร่ครับ น่าจะประมาณ5ล้านแล้ว ถูกไหม เกือบ5ล้านแล้วนะครับ เกือบ5ล้านบาทแล้วนะในระยะเวลาแค่3เดือนกว่า นะครับในระยะเวลาแค่3เดือนกว่า โอเคไหมอ่ะย้อนออกมานะครับอย่างของผมเนี่ยผมไปสมัครก็คือรหัสของผมเนี่ยผมก็ สมัครมา10กว่าวันก็ยังได้ 20,000 กว่าบาท นะครับ 20,000 กว่าบาทโอเคไหมทีนี้ เราเข้ามาตรวจสอบในส่วนของตัว Ox Cash เนี่ยว่าอยู่ในส่วนของ ทอนจริงไหมก็คือให้เราคลิกเลื่อนลงมาข้างล่างสุดมันจะมีเนี่ยลิงก์อันนี้เนี่ยนะครับเอาเมาส์มาคลิกเลยนะครับ จะกดเปิดเลยก็ได้หรือคลิกขวาเปิดขึ้นมาดูก็ได้ นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับมันอยู่ในบล็อกเชนนะอันนี้นะครับมันอยู่ในบล็อกเชนนะครับตัวทอนเนี่ยซึ่งเป็นระบบ TRX เป็น TRX เนี่ยอยู่ในกระดานเทรดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไปเปิดดูเลยจะอยู่ในกระดานเทรดอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นในกระเป๋าสตางค์โปรในบันอะไรอะ Binance ใน Bitkub ในอะไรก็แล้วแต่ TRX มันมีอยู่แล้วนะครับในกระดานเทรดอยู่แล้วเหรียญมีมูลค่าอยู่แล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แล้ว นะครับโอเคไหม อันนี้ก็คือในส่วนของ ข้อมูลของ Ox Cash เนี่ย Ox Cash เนี่ยเขามีการ contact กันนะครับกับในส่วนของทอนเนี่ย นะครับก็คือเมื่อวันที่1 ธันวาคม 2521 ก็คือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว ประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ เห็นไหม ก็จะมีข้อมูลให้เราดูตรงนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เนาะนะครับก็ไม่รู้ทีนี้ในการจ่ายและการในการรับรายได้ของเขาเนี่ยมันจะมีการรับรายได้คือจ่าย 100% จ่ายหมดเลยนะ 100% จ่ายหมดเลย 100% แหละเราสามารถเข้ามาตรวจสอบจากตัว transaction ได้นะครับเนี่ยว่ามันมีการเนี่ยการซื้อการขายยังไงเห็นไหมเนี่ยมันมีการซื้อการขายตลอดเวลาเลยไหมครับเพื่อนๆเนี่ยมันมีคนสมัครเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมมีเนี่ยคนสมัครเนี่ย มี 6,000 ด้วยเห็นไหม 3,200 1,600 1,600 800 400 200เห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีคนสมัครเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม 6,400 อย่างเงี้ย นะครับ 3,200 เงี้ย ซึ่งเราก็ตรวจสอบได้ว่า มันมีการสมัครเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีการสมัครเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีปริมาณมี เดี๋ยวลอง refresh ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้ 12,000 10,000 อ่ะ 12,000 12,106 คน รหัส1รหัสนะครับอ่ะรหัสไม่ใช่อาจจะหลายคนอาจจะมีหลายรหัสก็ได้นะครับอ่ะแบบนี้ อ่ะเรียบร้อยเนี่ยเราก็ตรวจสอบได้นะครับว่าเนี่ยมันจ่าย 100% ไหม นะครับส่วนเรื่องของแผนรายได้นะครับแผนรายได้ก็ให้เพื่อนๆไปดูตรงนี้แล้วกันว่าเฮ้ยเราจะรับรายได้1 2 3 4ยังไงนะครับก็ตรงนี้แต่ว่าเราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจว่าเอ้ยมันอยู่ตรงนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมอยากจะให้เพื่อนๆย้อนออกมาตรงนี้นะครับในส่วนของ เหรียญทอนหรือว่าเหรียญ TRX เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นเหรียญที่อยู่ในกระดานเทรดอยู่แล้วนะครับเห็นไหมมันเป็นเหรียญที่อยู่ในกระดานเทรดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันอยู่ในกระเป๋า TronLink Pro มันอยู่ในกระเป๋า TronLink Pro นะครับมันเหรียญที่เราได้ TRX ที่เราได้มาเนี่ยอยู่ในกระเป๋า TronLink Pro ไม่ได้อยู่ใน Ox Cash Ox Cash เป็นแค่ระบบ นะครับที่สร้าง แพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อ อะไรอ่ะเพื่อสร้างรายได้จากเหรียญ TRX เพื่อสร้างรายได้จากเหรียญ TRX ถามว่าแล้ว TRX เอาไปทำอะไรได้ก็เอาไปเทรดได้ครับเพื่อนๆ เหรียญขึ้น เราก็ซื้อเหรียญขึ้นเราก็ขายเหรียญลงเราก็ช้อนซื้ออย่างนั้นก็ได้นะครับ โอเคไหมอย่างนั้นก็ได้ ไม่ต้องไป ซีเรียสเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในกระเป๋ามันอยู่ในระบบของ กระดานเทรดอยู่แล้วมันเลยไม่น่ากลัวเพราะว่า ในระบบของ Ox Cash เนี่ยในนี้เนี่ย มันมีแค่ระบบให้เราเห็นผัง นะครับแต่เวลาเรามีคนสมัครเข้ามาเนี่ย ตัว TRX เนี่ยจะถูกโยงไปที่กระเป๋าของ TronLink Pro มันก็จะอยู่ใน TronLink Pro ถามว่าแล้วถ้า Ox Cash มันหายไป แล้วเหรียญที่เราได้มาอยู่ไหนเหรียญที่เราได้มาก็ยังอยู่ในกระเป๋า TronLink Pro TronLink Pro ซึ่ง เราก็สามารถถอนเหรียญ TRX อันนี้เนี่ยนะครับไปที่ไหนไปที่ Binance นะครับ Binance ก็ได้ ไปที่ไหน Satang Pro ก็ได้ เห็นไหม ผมก็เลยมองว่ามันไม่น่ากลัว เพราะมันมีระบบของมันเป็นระบบของคริปโตถูกไหมอยู่ในส่วนเป็นในรูปแบบของเหรียญ TRX นะครับซึ่งตอนนี้มีแพลตฟอร์มแบบนี้เกิดขึ้นมาเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่ จะเน้นก็คือให้เราเนี่ยไปสมัครอ่ะอย่างบางแพลตฟอร์มเนี่ยสมัครฟรี แต่ว่าเวลาเราจะถอนเนี่ยนะครับเราต้องเอาเงินเติมเข้าไปก่อน แล้วถอนเนี่ยขั้นเท่าที่ผมดูคือขั้นต่ำเนี่ย คือถอนได้แค่ 3.5% ถ้าเราอยากถอนได้เยอะต้องเติมเงินเข้าไปเยอะเติมเงินเข้าไปเยอะเงินเติมทบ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 ไป ผมก็มองว่า มันก็คือการลงทุนเหมือนกัน ถูกไหม มันคือการลงทุนเหมือนกัน แต่มันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบลงทุน แต่ในระบบของ Ox Cash เนี่ยเป็นระบบของการ สร้างทีมการขยายทีม นะครับ แล้วก็มันเก็บเกี่ยวได้จากการที่ทีมทำงานตลอดถ้าไม่มีทีมถามว่าถ้าไม่มีทีมระบบนี้โอเคไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันทำไมมีทีมก็ได้เหมือนกันเพื่อนๆเห็นภาพนี้เห็นไหมครับผมมี ตอนนี้3กระเป๋า4กระเป๋านะครับทุกกระเป๋ามีการเดินทางแต่เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีสีที่ไม่เหมือนกัน มีสีที่ไม่เหมือนกันยังไงอย่างเงี้ยสีเขียวสีเขียวเนี่ยคือส่วนใหญ่เป็นคนที่เราแนะนำมา ก็จะอยู่ ในมุมนี้ทั้งหมดเป็นสีเขียว แล้วไอ้สีส้มกับสีน้ำเงินล่ะ สีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะเป็น partner หรือว่าเป็นทีมงานของเรา ที่เขาโยนคนลงมาเพราะว่าเวลาที่ระบบของเขาเนี่ยเป็นแบบ binary ใช่ไหมครับก็คือโยนยาวลงมา โยนยาวลงมาแบบนี้ ก็โยนยาวลงมาอย่างนี้ก็ทำเป็น cycle อย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งจะมี loop ประมาณ1สล็อตเนี่ยจะประมาณ30 user หรือว่า30รหัสพอครบ30รหัส พอครบ30รหัสปุ๊บ ก็จะ auto run ใหม่มาเริ่มศูนย์ใหม่ที่ตรงนี้ใหม่ นั่นแปลว่าเราสมัครครั้งเดียว เราจะลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็จะมีรายได้ได้ รอบทุกรอบจนกว่าจะครบสล็อตจนกว่าจะครบสล็อต นะโอเคไหม ทีนี้ย้อนออกมานะครับ <coughs> ที่บอกว่ามันจะมีคนโยนลงมาพอเขาสมัครเป็นแบบ ในส่วนของ binary เนี่ยสมมุติว่าเราสมัครอันนี้คือตัวเรา นี่คือตัวเราแล้วคนข้างบนเนี่ย วันนี้เขามีคนสมัครมา แล้วเผอิญว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันจะต้องมาอยู่ใต้เรา อยู่ใต้เรา ก็จะถูกวางลงมาอยู่ใต้เราทันทีนะ ก็คือสมมุติเป็นสีเขียวเราคือสีเขียวแล้วมีคนของใครก็ไม่รู้อยู่ข้างบนโยนลงมาข้างล่างเป็นสีส้ม ถามว่าแล้ว ไอ้สีส้มเนี่ยอยู่ใต้เรา เราได้รับรายได้ไหมเราได้รับรายได้ ตามแผนรายได้ ตามแผนรายได้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ให้เพื่อนๆไปดู โอเคไหม เราจะรับรายได้อย่างเงี้ยนะครับลึกลงไป4ชั้น ลึกลงไป4ชั้น นั่นแปลว่าไม่เก่งก็สามารถมีทีมได้แต่ว่าทีมของเพื่อนๆที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขาก็ต้องทำงานด้วย แล้วตัวเพื่อนๆเองเนี่ยถ้าอยากได้คอมมิชชั่นเยอะก็ต้องสร้างด้วยครับ ต้องไปโพสต์ต้องไปแนะนำธุรกิจต้องอะไรต่างๆคือเราก็ต้องทำด้วยไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วได้เงินไหมใช่อยู่เฉยๆไม่ทำก็ได้แต่คุณก็ต้องรอคิวว่าคุณจะได้ไปคิวที่เท่าไหร่เพราะว่าเวลามันวางเวลาระบบเขาวางเนี่ยมันจะเป็น AI วางให้ จะวางจากซ้าย นะครับไปขวา วางจากซ้ายไปขวา โอเคไหม ทำความเข้าใจอย่างนี้นะวางจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอคิวของเราถ้าคนข้างบนไม่ทำอะไรเลยนะครับเราก็ไม่มีโอกาสได้ นะต้องบอกแบบนี้คุยกันตรงๆชัดเจนเห็นภาพ นะครับจะได้รู้ว่าอยากจะควรจะลงทุนไม่ลงทุนนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมก็ทำของผมตลอดนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเข้ามาเนี่ยจะอยู่คนที่เท่าไหร่ของผมอยู่จุดตรงไหนเพราะว่าหลายๆคนตอนนี้ ก็สมัครมา แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีคนใต้ตัวเองเนี่ย เป็น10คนแล้วก็มีครับ ซึ่งเป็นคนของใครก็ไม่รู้แต่เขามีรายได้ไงแต่เขาจะมีรายได้น้อย ปกติเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก 2,000 TRX ก็อาจจะเหลือสัก500 อ่ะ TRX อย่างเงี้ย แต่500 TRX นะครับก็ได้เงินมาแล้วนี่ เพราะว่าตีละ2 บาท ก็พันละใช่ไหมก็พันละลงทุนไป700สมมติถ้าลงทุน700อ่ะหรือลงทุน500อ่ะกำไรแล้วครับถูกไหม อันนี้เราคุยกันง่ายๆแบบนี้ นะครับเรื่องของการลงทุนอย่างที่บอกทุกการลงทุนมีความเสี่ยงลงทุนแบบพอประมาณซื้อหวยก็เสี่ยงเชื่อเถอะซื้อหวยมา1 ปีแล้วเคยถูกไหมอ่ะ ถ้าซื้อหวยแล้วไม่เคยถูกอ่ะลองมาซื้อลองมาใช้ระบบนี้ดูครับเผื่อเราจะมีรายได้เพิ่มก็ได้นะ มีรายได้เพิ่มสัก700มั้ง800มั้งเอาครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยถูกไหมถูกไหมอันนี้คือเราก็มองไม่โลกสวยครับหลายๆคนโลกสวยนู่นนี่นั่น ก็ถ้ายังโลกสวยอยู่ก็โลกสวยต่อไป นะครับ เพราะเอาเนี้ยเราแนะนำให้เห็นช่องทางทำเงินเพิ่ม แต่จะลงทุนหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกคน ถูกไหมนะครับอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ อยากจะบอกนะครับ ทีนี้อ่ะย้อนออกมาในส่วนของ เรามาดูกันว่า แล้วเราสามารถนะครับเปิดกระเป๋า Ox Cash เนี่ยไอ้รหัส Ox Cash เนี่ยได้กี่รหัส ได้กี่รหัส เวลาเราจะสมัคร TRX เนี่ยนะครับเวลาเราจะสมัคร Ox Cash ไม่ใช่สมัคร TRX เราจะสมัคร Ox Cash เนี่ยนะครับเราจะต้องมีแอปนะครับ แอปที่ชื่อว่า TronLink Pro เราจะต้องมีแอป ที่ชื่อว่า TronLink Pro เป็นกระเป๋า TronLink Pro เนาะ เวลาที่เราจะซื้อจะขาย เหรียญ TRX เนี่ยมันก็จะถูกมาอยู่ใน TronLink Pro ที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างกระเป๋า เวลาเราจะสร้างกระเป๋า ก็ต้องดูว่าในระบบของกระเป๋า TronLink Pro เนี่ยนะครับเขาให้เราสร้างนะครับ กระเป๋าเนี่ยที่เป็น wallet เนี่ยนะครับ ได้กี่กระเป๋าอย่างที่ผมสร้างเอาไว้เนี่ยคือนั่นคือผมลองทดลองสร้างดูว่าจะได้กี่กระเป๋าผมเคยสร้างไปประมาณ13กระเป๋า ก็ยังสร้างได้ นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณ จะสมัคร13กระเป๋า20กระเป๋า30กระเป๋าได้ไหม ได้ ได้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นไม่จำกัดครับเพื่อนๆจะมี นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆมีกระเป๋านะครับ TronLink Pro ได้ไม่จำกัด เพื่อนๆก็สมัคร Ox Cash ได้ไม่จำกัดเช่นกัน แต่ไม่ใช่บอกว่าให้ไปสมัครแบบโอ้โห มีเงินเท่าไหร่สมัครหมดไม่ใช่นะครับ เราวางแผนแต่พอประมาณ วางแผนแต่พอประมาณ เราอาจจะวางแผนแบบนี้ อย่างณปัจจุบันเนี่ย ผมมีนะครับ รหัส Ox Cash อยู่ประมาณ3รหัส กระเป๋าหลักกระเป๋ารองกระเป๋ารอง กระเป๋าหลักสมัครกับ แม่ทีมเรา กระเป๋ารองเราก็เอาสมัครกับรหัสของเรา นะครับทั้ง2รหัส พอเราสมัครเสร็จ อันนี้เราสมัครตรงกับแม่ทีม แม่ทีม พอเราสมัครเสร็จปุ๊บเราก็สมัคร ID nominee 2รหัสแบบนี้ เห็นไหมอยู่ใต้รหัสของเรา <coughs> อยู่ โทษทีครับอยู่ใต้รหัสของเราพออยู่ใต้รหัสของเราถามว่าแล้ว ID ตรงนี้เนี่ย2รหัสเนี้ย ใช้โค้ดของใครละใครสมัครก็ใช้โค้ดของเราสมัคร ใช้โค้ดของเราสมัคร ใช้โค้ดของเราสมัคร เห็นไหมอันเนี้ยเหมือนเราดักเอาไว้แล้วทีนี้ถ้าเราไปสมัครแนะนำคนเพิ่มก็จะถูกวางลงมาข้างล่าง ถ้าทีมงานของเราที่อยู่ข้างบนเขาสร้างคนมาก็จะถูกโยนลงมาข้างล่างแบบนี้ เราดักมาอีกก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ถ้ามีทีมงานสมัครมาก็ลงมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมันเหมือนเราดักซ้ายขวาไว้แล้ว อันนั้นก็คือข้อดี แต่ถ้าทีมงานเรา ตัวเราเองไม่ทำงานทีมงานไม่ทำงานการสมัครแบบนี้ไม่คุ้มอันนี้บอกเลยไม่คุ้ม เพราะมันจะไม่มีคนต่อเรา ถูกไหมครับเพราะมันเป็นระบบการวางสายงานอ่ะ แต่ถ้าสมัครแล้วเราก็ทำสร้างสาขาเพิ่มด้วยคนข้างบนก็สร้างสาขาเพิ่มด้วยเหมือนผมเนี้ย ผมสมัครเสร็จผมก็สร้างสาขาอยู่ตลอดเห็นไหมผมมีแนะนำตรงตอนนี้เมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยประมาณ40กว่าคน ถูกไหม40กว่า user ลองทุกคนมี40กว่า user เหมือนกันสิ โอ้ปานนี้ทีมงานโตพึบพับพึบพับหมดเลย ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปิด ID nominee เนี่ยอย่างที่ผมเปิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับออกไปทำงานต่อไหมถ้าออกไปทำงานต่อ เราก็ควรเปิด ID ที่2กับ3ภายใต้ under ของตัวคุณเองรหัสก็คือภายใต้รหัสของตัวคุณเองนั่นเอง ซึ่งวิธีการสมัครไปเรียนรู้ในกลุ่มนะครับไปเรียนรู้ในกลุ่ม เนี่ยเหมือนผมสมัครก็ดักไว้เนี่ยไหมก็มีเหรียญเข้ามาตลอดนะครับตามแผนรายได้10เหรียญมั้ง20มั้ง30มั้ง40มั้งแล้วแต่ครับแต่กระเป๋าหลักของเรามันจะวิ่งอยู่ตลอดแต่เราก็รับได้แค่4ชั้นแค่นั้นเองกระเป๋าหลักก็4ชั้นกระเป๋านี้ก็4ชั้น กระเป๋านี้ก็4ชั้น แค่นี้ครับ ก็ต้องไปวางแผนแล้วก็เข้าไปเรียนรู้เนาะนะครับว่าเอ้ยแล้วเราจะเลือกลงทุนยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเราก็เลือกลงทุนเอาแต่ว่า เหรียญทุกอันเนี่ยมันอยู่ในTronLink Pro พอมันอยู่ใน TronLink Pro เนี่ยนะครับพอมันอยู่ใน TronLink Pro เวลาเราจะถอนเหรียญออกไปเนี่ย เราก็ต้องถอนออกไปอาจจะถอนไปที่ Binance มั้งหรือว่าถอนไปที่กระเป๋าสตางค์โปรมั้ง ก็แล้วแต่เราก็ไปดูช่วงเหรียญขึ้นแล้วเราค่อยถอนก็ได้ครับ ถ้าเหรียญลงเราก็ยังไม่ต้องถอนเหรียญขึ้นเราก็รอให้ขึ้นไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคแล้วเราก็ถอน โอเคไหมเราก็โยนเหรียญเนี่ยเอาไปไว้ในกระเป๋า TronLink Pro ได้ไปไว้ที่ Binance ได้พอเหรียญขึ้นเราก็ค่อยถอนหรือว่าถ้าเรามีทีมงานของเราสมัคร เราก็อาจจะเอาเหรียญของเราเนี่ยขายให้ทีมงานก็ได้เพราะทีมงานเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อเหรียญเองไง แต่เราขายเวลาเราขายเราก็ดูว่าเหรียญนี้เราได้มาช่วงที่เราเหรียญเรามีมูลค่าเท่าไหร่หรือถ้าเพื่อนๆไปซื้อเหรียญมา ก็ขายเขาตามที่เพื่อนๆไปซื้อมาก็ได้ครับ หรือถ้าเขาอยากไปซื้อเหรียญเองก็ให้เขาไปซื้อเหรียญเองได้เพราะว่าใน Binance ก็เข้าไปซื้อได้ในกระเป๋าสตางค์โปรก็เข้าไปซื้อได้ ซื้อเองได้ถ้าอยากได้เหรียญถูกก็ไปดูช่วงที่มันถูก แต่มันจะถูกหรือจะขึ้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะโอเคไหมนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนเรื่องของการลงทุนอย่างที่บอกครับเราสมัครทุกคนเนี่ยสมัครเข้ามาครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลยทุกคนต้องเปิดกระเป๋า200ก่อน200เนี่ยถ้า2บาทก็จะประมาณ400อะแต่ว่ามันจะมีค่าแก๊สค่าอะไรก็ประมาณ ผมจะให้ทุกคนซื้อเนี่ยประมาณ280อยู่ที่ประมาณ550จนถึง700บาทนะ ประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะให้ซื้อ700ซื้อเผื่อไว้มันก็อยู่ประมาณสัก300 300 280ถึง350 TRX ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะ เห็นไหม เราก็จะประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ลงทุนแค่นี้ลงทุนหลักร้อยเองครับ ซื้อหวยยังลงทุนหลักพันเลยถึงหลักหมื่นถูกไหม ซื้อมาทุกงวดไม่เคยถูกสักงวด ถูกต้องไหมครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็ มาบอกกล่าวกันว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับ1คนเนี่ยนะครับสมัครได้กี่ รหัสนะครับของ Oxcash ก็บอกได้เลยว่าคุณมีกำลังเท่าไหร่คุณก็สมัคร แต่วางแผนการสมัครให้ดี ไม่แนะนำสมัครสุรุ่ยสุร่ายที่เปิดทิ้งเปิดกว้างนะครับเสียดายตังค์ วางแผนการเปิดให้ดีมีงบเท่าไหร่ลงทุนแต่พอประมาณลงทุนเท่ากับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้เราก็ไม่ต้องลงทุน เราก็ไม่ต้องลงทุนจะได้ไม่เสียตังค์ฟรีด้วยแต่อย่างผมเนี่ย ที่ผมเลือกลงทุนนะครับเปิดไปทั้งหมดเนี่ย4กระเป๋าเนี่ยก็ลงทุนไปก็หลายตังค์ใช่ไหมครับ 5-6,000 บาท 7,000 บาท ตีสักประมาณ 7,000 บาท แต่ได้เงินคืนกลับมา 20,000 กว่าคุ้มไหมผมสำหรับผมว่าคุ้มไง ถูกไหมแต่ว่าเราก็ต้องลงมือทำด้วยนะครับลงมือทำด้วย นะโอเคประมาณนี้ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับเพื่อนๆก็เลือกตัดสินใจเอาว่าเราจะเริ่มต้นไหมถ้าเราไม่เริ่มต้นก็ได้มาศึกษาข้อมูลนี้ ถูกไหมเราก็ได้เข้ามาเรียนรู้ว่าเฮ้ยอ๋อเอาแค่ระบบเป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็เดินจากไปเดินผ่านไปแค่นั้นเอง ไม่ยากครับถ้าเราไม่โอเคกับระบบของมัน นะครับฝากไว้เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิม ฝากกันช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมีอะไรจะมาแนะนำ แล้วก็จะมาบอกกล่าวทำวิดีโอทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้ลองศึกษาข้อมูลกันดูแล้วกันนะครับก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วค่อยเลือกที่จะลงทุนหรือไม่ก็ค่อยว่ากันนะครับโอเคได้เจอกันสวัสดีครับ